แน่ใจหรือว่าผู้หญิงในกระจกที่หายไปคนนั้นไม่ใช่เจ้าสาวแหวน กลางงานแต่งที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มทำไมถึงมีเสียงร้องจากอีกโลกใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว เธอกลับมาทำไมเพื่อรักหรือเพื่อแก้แค้นสัญลักษณ์ที่นั่งที่จะโดนน้ำกระเซ็นใส่ ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ในงานแต่งครั้งนี้จะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจแต่บอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านในไปล้างหน้าซะสัญลักษณ์ที่นั่งที่จะโดนน้ำกระเซ็นใส่แม่ผัวสาดน้ำใส่หน้ากลางงานแต่งแต่พอเจอใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว แสงแดดอุ่นสาดผ่านซุ้มดอกไม้สีขาวทอง เสียงหัวเราะเบาๆของแขกและกล้องถ่ายภาพดังประปราย ฉันยืนข้างเจ้าบ่าวใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวนวล กลิ่นดอกมะลิและไม้ไผ่ลอยอยู่ในอากาศ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบจนเกินคำบรรยาย อยู่ดีๆแม่ผัวของเขาเดินเข้ามา สายตาเย็นชาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มือหนึ่งยกแก้วน้ำใสใส่แก้วแชมเปญไว้ หยดน้ำค้างบนใบแก้วส่องประกายใต้แสงแดด ทันใดนั้นน้ำสาดกระเซ็นใส่หน้าฉัน หยดเย็นเฉียบไหลผ่านแก้มร้อนของฉัน ชุดเจ้าสาวเปียกชื้นกลิ่นลิปสติกจางหาย เสียงแขกหยุดชั่วขณะแล้วมีเสียงฮือเบาๆฉันรู้สึกความร้อนขึ้นที่แก้ม หัวใจเต้นทีจังหวะที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม่ผัวยืนตัวตรงดวงตาแฝงความข่มขู่ แขกหลายคนถอนหายใจเพราะความเงียบที่ก่อตัว เจ้าบ่าวมองมาที่ฉันด้วยความตกใจ แล้วหันไปมองแม่ของเขาเหมือนค้นหาคำตอบ เสียงเพลงเริ่มหายไปเปลี่ยนเป็นเสียงลมหายใจ แสงแดดยังส่องแต่บรรยากาศเปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบ ฉันมองมือที่ยังจับแก้วน้ำไว้ รู้ทันทีว่าไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่ความบังเอิญ ความรู้สึกถูกละเมิดเดินเข้ามาในหัวใจ และเมื่อฉันเผลอมองเข้าไปในดวงตาแม่ผัว เธอส่งรอยยิ้มบางๆที่ไม่มีความอบอุ่น แล้วพูดด้วยเสียงเย็นไปล้างหน้าซะ คำพูดนั้นไม่ใช่การร้องขอแต่เป็นคำสั่ง และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่การสาดน้ำแขกทุกคนยังคงนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เสียงน้ำที่หยดจากผมของฉันตกลงบนพื้น ดังชัดเจนกว่าดนตรีแต่งงานที่หยุดไป ฉันหายใจเข้าลึก แต่ลมหายใจกลับติดขัดในลำคอ ดวงตาของแม่ผัวยังคงจ้องฉัน เหมือนนักล่าที่กำลังรอดูเหยื่อตอบสนอง เจ้าบ่าวเดินเข้ามาใกล้ มือเขายื่นมาหาฉันแต่สั่นเล็กน้อย แม่ครับทำแบบนี้ทำไม เสียงเขาเบาจนแทบไม่ถึงหูฉัน แม่ผัวหันขวับไปหาเขา ก็เพราะลูกเลือกผู้หญิงผิดคน เสียงของเธอเยือกเย็นแต่ชัดเจน ทุกคำแทงลึกเข้าในใจฉัน ลมพัดผ่านดอกไม้ประดับเวที กลีบขาวปลิวว่อนราวกับหิมะในฤดูร้อน ฉันยืนนิ่งตัวแข็งราวรูปปั้น แต่ภายในอกกลับปะทุด้วยไฟโกรธและอาย กลิ่นน้ำหอมบนชุดเริ่มผสมกับกลิ่นชื้น ความรู้สึกเหนียวหนึบเกาะบนผิว ฉันสบตาแม่ผัวอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีนั้นฉันเห็นแววบางอย่างในตาเธอ มันไม่ใช่ความเกลียดชังธรรมดา แต่มันคือความกลัวแปลกแต่จริง เหมือนเธอกำลังกลัวบางสิ่ง บางสิ่งที่อาจไม่ใช่ฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นจากแขกข้างหลัง นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมแม่เจ้าบ่าวถึงทำแบบนั้น คำถามลอยอยู่ในอากาศเหมือนควัน ฉันค่อยๆก้าวถอยหลัง น้ำหยดจากปลายผมลงสู่พื้นหิน หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก แต่ในใจกลับเริ่มตั้งคำถามที่น่ากลัวกว่า ทำไมเธอถึงพูดว่าไปล้างหน้าซะ มันเป็นคำพูดธรรมดาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนเธอรู้บางอย่างเกี่ยวกับฉัน บางอย่างที่ฉันเองก็อาจไม่รู้ สายตาหลายคู่เริ่มหันมามอง ฉันยกมือขึ้นแตะใบหน้า สัมผัสผิวที่เปียกและเย็น แต่เมื่อมองในกระจกตกแต่งข้างเวที ฉันเห็นบางอย่างแปลกออกไป ภาพสะท้อนนั้นไม่เหมือนฉันเลย ริมฝีปากดูซีดกว่าเดิมดวงตาดูลึกและมืด เหมือนคนที่ไม่ใช่ฉันกำลังมองตอบกลับ แม่ผัวถอยหลังไปหนึ่งก้าว สีหน้าเธอซีดลงทันที มันเริ่มขึ้นแล้ว เธอพึมพำเบาๆ จนแทบไม่มีใครได้ยิน เจ้าบ่าวขยับเข้ามาข้างฉัน มือเขาวางบนไหล่ฉันเบาๆ แต่ร่างฉันกลับรู้สึกเย็นวาบ เหมือนมีบางสิ่งแปลกปลอมไหลผ่านเส้นเลือด เสียงนาฬิกาแต่งงานที่ตั้งไว้ตรงโต๊ะเค้กดังขึ้น เข็มนาฬิกาหมุนถอยหลังช้าๆ แขกบางคนเริ่มสับสนบางคนเริ่มเดินถอย และฉันยังมองกระจกบานนั้นที่สะท้อนภาพไม่ตรงกับความจริง เงาในกระจกยิ้มให้ฉัน ยิ้มกว้างจนริมฝีปากแตกระแหง น้ำที่แม่ผัวสาดเมื่อครู่ไหลย้อนกลับขึ้นสู่ผิว หยดน้ำลอยขึ้นเหมือนถูกดึงโดยแรงบางอย่าง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านหลัง แม่ผัวทรุดตัวลงกับพื้น เธอมองฉันด้วยสายตาหวาดกลัวสุดขีด มันไม่ใช่เธอ มันกลับมาอีกแล้ว ฉันหันไปหาเธอ แต่ในหัวกลับเวียนจนมองไม่ชัด แสงจากด้านนอกเริ่มมืดลงทั้งที่ยังเป็นกลางวัน ลมหายใจของแขกหยุดชะงักพร้อมกัน แล้วเสียงหนึ่งแว่วขึ้นในหัวฉัน เสียงที่เหมือนดังมาจากข้างในกระจก เธอลืมล้างหน้ามันเลยจำเธอไม่ได้ ฉันก้าวเข้าใกล้กระจกทีละนิด และสิ่งที่อยู่ในนั้นขยับตามช้าๆ แต่ไม่เหมือนเงาอีกต่อไป มันเริ่มยื่นมือออกมาผ่านผิวของกระจกที่สั่นเบาๆปลายนิ้วเย็นเฉียบทะลุออกมาจากกระจก สัมผัสปลายคางของฉันเบาๆ ผิวมันเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่นุ่มราวกับเนื้อคนจริง ฉันอยากจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงหายใจของแขกเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงลม มือในกระจกเริ่มลากขึ้นมาถึงแก้ม มันลูบผ่านคราบน้ำที่ยังไม่แห้ง ดวงตาของฉันกับเงาในกระจกมองสบกัน แต่เงานั้นยิ้ม รอยยิ้มที่ค่อยๆแผ่กว้างขึ้น เหมือนจะฉีกมุมปากถึงหู เลือดบางอย่างเริ่มซึมออกจากรอยแยกของริมฝีปากในกระจก กลิ่นเหล็กสนิมคละคลุ้งในอากาศ แม่ผัวเริ่มร้องไห้ เธอขยับถอยหลังมือปิดหน้า อย่าให้มันออกมาอีก อย่าอีกเลย เสียงของเธอสั่นจนแทบจับคำไม่ได้ เจ้าบ่าวพยายามดึงฉันออกจากกระจก แต่ร่างฉันขยับไม่ได้ เท้าทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นหินเย็น ทุกกล้ามเนื้อสั่นเทิม เงาในกระจกพูดช้าๆ เสียงของมันเหมือนฉันแต่หนากว่าและแผ่วกว่า เธอไม่ควรลืมว่าหน้านี้เป็นของใคร ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในกายไหลย้อนกลับ แสงแดดภายนอกเริ่มมืดคล้ำ เมฆดำเคลื่อนเข้ามาปิดฟ้าเหนือซุ้มแต่งงาน เสียงลมแรงพัดผ่านโต๊ะเค้ก เทียนทั้งหมดดับพร้อมกันในพริบตา แขกบางคนเริ่มกรีดร้อง บางคนวิ่งหนีไปทางประตูสวน แต่ฉันยังยืนนิ่งมองดูเงาในกระจกที่ค่อยๆก้าวออกมาเต็มตัว ชุดของมันเหมือนฉันทุกอย่าง มันมองไปรอบงานแต่ง แล้วยิ้มให้แม่ผัว ขอบคุณนะที่ปลุกฉันขึ้นมาอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้ทุกคนขนลุก แม่ผัวทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทาเธอสวดอะไรบางอย่างในภาษาที่ฉันไม่เข้าใจ เจ้าบ่าวยืนระหว่างเราสองคน ใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ เงาในกระจกมองเขา ลูกยังจำฉันได้ไหม เจ้าบ่าวไม่ตอบแค่ถอยหลัง เหงื่อไหลซึมตามขมับ ฉันรู้สึกแรงดึงมหาศาลจากข้างหลัง เหมือนมีมือมืดหลายสิบมือกำลังฉุดฉันกลับไปในกระจก ฉันพยายามขัดขืน แต่ร่างเริ่มสูญเสียแรงอย่างช้าๆ เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าสาวที่แท้จริงไม่เคยออกจากที่นี่เลย ภาพในกระจกสั่นไหวเหมือนผิวน้ำ แล้วฉันเห็นร่างของผู้หญิงอีกคนหน้าเหมือนฉันทุกประการ เธอสวมชุดเจ้าสาวสีขาวเก่า เปื้อนคราบน้ำและเลือดที่แห้งกรัง แววตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยความโกรธ และในมือของเธอถือช่อดอกไม้ที่เหี่ยวแห้ง เสียงสายฝนเริ่มโปรยลงจากท้องฟ้า ทุกคนในงานวิ่งหนีแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ฉัน แม่ผัวตะโกนทั้งน้ำตา ฉันพยายามปิดมันไว้แล้ว เธอไม่ควรกลับมาอีก เงาในกระจกหัวเราะ เสียงนั้นสะท้อนรอบห้องเหมือนก้องอยู่ในหัวทุกคน แต่เธอทำผิดพลาด น้ำที่สาดคือของฉัน ฝนตกหนักขึ้นจนแสงวันแทบหายไป เสียงฟ้าผ่าดังใกล้ๆกระจกแตกออกเป็นเสียง แต่สิ่งที่อยู่ในนั้นยังคงยืนอยู่ ฉันรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกจากภายใน เงาในกระจกเดินเข้ามาแทนที่ ขณะที่ร่างฉันค่อยๆถูกดึงหายกลับไปในเงามืด และเสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยินคือคำของแม่ผัว มันกลับมาเจ้าสาวที่ตายไปเมื่อ7 ปีก่อนเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนพื้นสั่นสะเทือน กลิ่นดินเปียกชื้นผสมกับกลิ่นน้ำหอมในอากาศ ผู้คนในงานแต่งแตกตื่น บางคนล้มบางคนสะดุดลุกหนี แต่ไม่มีใครกล้ามองกลับมา กระจกที่แตกค่อยๆซ่อมตัวเองกลับ เศษกระจกอ้อยกลับไปประกอบเป็นบานเหมือนเดิม แต่ภาพในนั้นกลับไม่ใช่ภาพของโลกภายนอกอีกต่อไป เป็นเพียงความมืดและแสงตาเรืองของเจ้าสาวคนหนึ่ง แม่ผัวยังคงคุกเข่าอยู่ตรงพื้น มือของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ริมฝีปากพึมพำคำสวดซ้ำไปซ้ำมา แต่เสียงของเธอถูกกลืนไปกับเสียงฝนที่โหมกระหน่ำ เงาในกระจกหรือที่ตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้า ค่อยๆก้าวเข้าใกล้เจ้าบ่าว ทุกย่างก้าวมีเสียงน้ำหยดจากชุดเจ้าสาว เหมือนน้ำที่ซึมออกจากผ้าไม่รู้จบ ทำไมถึงเงียบล่ะที่รัก เสียงของเธอนุ่มแต่เย็น เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังจนชนโต๊ะเค้ก ใบหน้าของเขาซีดจนแทบไม่เหลือสีเลือด ผมไม่รู้ว่าเธอคือใคร เสียงของเขาสั่น แต่ในแววตากลับมีบางอย่างความจำที่พยายามลืม เงาในชุดเจ้าสาวยิ้ม เธอสัญญากับฉันแล้วไม่ใช่เหรอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นพร้อมกับกลีบดอกไม้ที่ปลิว กลีบดอกไม้เหล่านั้นกลายเป็นสีดำ เหมือนถูกไฟเผาก่อนจะตกลงพื้น แม่ผัวพยายามตะโกน อย่าเข้าใกล้มันอย่ามองตา แต่ช้าเกินไป เจ้าบ่าวเงยหน้ามองตรงเข้าไปในดวงตาของเธอ ทันใดนั้นเขาชะงัก ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น ร่างสั่นเหมือนถูกบางสิ่งเข้าสิง และในวินาทีนั้นเงาในชุดเจ้าสาวยิ้มกว้าง ตอนนี้เธอจำได้แล้วใช่ไหม เสียงสะท้อนดังไปทั่วงาน ไฟจากโคมแต่งงานระเบิดแตกเป็นประกาย ทุกอย่างตกอยู่ในความมืด เสียงฝีเท้าหนักดังจากมุมสวน ชายชราในชุดพระเดินเข้ามาพร้อมสายฝน ในมือของเขามีสายสิญจน์และผ้าขาว ดวงตาเต็มไปด้วยความรู้และความกลัว มันคือคำสาปแห่งคำสัญญาเขากล่าว เสียงของเขาหนักแน่น เจ้าสาวคนก่อนตายไปในงานแต่งเมื่อ7 ปีก่อน แต่คำมั่นของเจ้าบ่าวยังไม่ถูกปลดปล่อย แม่ผัวร้องไห้จนเสียงแหบ ฉันพยายามล้างคำสาปนั้นออกไปฉันสาดน้ำศักดิ์สิทธิ์ใส่เธอ แต่พระส่ายหัวช้าๆนั่นไม่ใช่น้ำศักดิ์สิทธิ์มันคือน้ำจากสสาปวิญญาณ ทุกคนเงียบ เสียงฝนกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังดังอยู่ เงาเจ้าสาวค่อยๆหันไปหาแม่ผัว น้ำที่เธอสาดมันปลุกฉันไม่ใช่เลยฉัน แม่ผัวถอยหลังจนชนเสา มือของเธอจับอกแน่นหายใจถี่ เจ้าบ่าวในร่างที่ไม่ใช่เจ้าบ่าวอีกต่อไป หันมามองแม่ผัวด้วยสายตาว่างเปล่า แม่เธอกลับมาแล้ว คำพูดนั้นทำให้แม่ผัวสะอึก ไม่อย่าเรียกมันว่าเธอมันไม่ใช่คน แต่ร่างในชุดเจ้าสาวกลับหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นดังลั่นจนกระจกทุกบานในสวนแตก แสงฟ้าแลบส่องเข้ามา เผยให้เห็นเงาอีกหลายเงาในบานกระจกที่แตกกระจาย หญิงสาวหลายคนในชุดเจ้าสาว หน้าตาคล้ายกันราวกับเป็นภาพสะท้อน ทุกคนยิ้มและทุกคนร้องไห้ในเวลาเดียวกัน พระชรากล่าวเสียงสั่น วิญญาณเจ้าสาวเหล่านี้มันไม่ได้ถูกปล่อยจากคำสาปเลย มันยังคงรอวันแต่งงานที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เงาเจ้าสาวก้าวเข้าใกล้เจ้าบ่าว จับมือเขาไว้แน่น วันนี้งานแต่งของเราจะจบจริงๆสักที มือของเธอเย็นเฉียบแต่เจ้าบ่าวไม่ดิ้นรนอีกต่อไป แม่ผัวพุ่งเข้าห้าม แต่ลื่นล้มลงตรงกลางทาง สายสิญจน์ในมือพระชราหลุดจากมือ สายสิญจน์นั้นร่วงลงมาพันรอบขาเธอเอง เสียงร้องสุดท้ายของแม่ผัวดังขึ้นพร้อมกับลมแรง ผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวปลิวขึ้น เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ทั้งงดงามและน่าสะพรึง ในตาเธอสะท้อนภาพของคนทั้งงานที่ค่อยๆจางหาย ฝนยังคงตกไม่หยุด ไฟทุกดวงดับมืด และในความมืดนั้นเสียงเพลงแต่งงานเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทว่ามันไม่ใช่เสียงจากลำโพง แต่เป็นเสียงฮัมเบาๆของใครบางคน เสียงฮัมนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จากเบาแผ่วจนกลายเป็นเสียงร้องชัดเจน เป็นทำนองเพลงแต่งงานแบบโบราณของไทย ช้าลึกและเศร้าอย่างบอกไม่ถูก กลีบดอกไม้ที่เปียกฝนเริ่มลอยขึ้นจากพื้น ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นยกมันขึ้นทีละกลีบ มันหมุนวนรอบเวทีแต่งงาน ก่อนจะรวมกันเป็นรูปหัวใจกลางอากาศ เงาเจ้าสาวยังคงยืนจับมือเจ้าบ่าวไว้แน่น ใบหน้าทั้งคู่ซีดขาวเหมือนรูปปั้นในวัดร้าง แสงฟ้าแลบวาบขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นรอยยิ้มของเธอที่กว้างขึ้นกว่าครั้งไหน แม่ผัวที่ยังนอนอยู่กับพื้น พยายามคลานหนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ สายสิญจน์ที่พันรอบขาเริ่มเรืองแสงสีทอง แต่แสงนั้นกลับค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พระชราพยายามสวดต่อ เสียงของเขาสั่นแต่ดังก้องกว่าฟ้าผ่า สิ่งที่เกิดจากคำโกหกจะไม่สามารถถูกชำระด้วยคำภาวนา มีเพียงความจริงเท่านั้นที่ปลดปล่อยได้ คำพูดนั้นเหมือนทำให้บางสิ่งขยับในใจเจ้าสาวเงา เธอค่อยๆเงยหน้ามองพระ แววตาเศร้าแทนที่ความโกรธ ความจริงเหรอ แล้วใครจะพูดมันออกมา เสียงของเธอสั่น เธอมองไปทางแม่ผัว เธอต่างหากที่รู้ทุกอย่าง แม่ผัวส่ายหน้าแรงน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ เสียงเจ้าสาวถามกลับ ตอนที่ฉันตกจากบันไดในงานแต่งของฉันเองเหรอ แม่ผัวเงียบ เสียงฟ้าร้องกึกก้องตามมาทันที เจ้าบ่าวในร่างที่ยังคงเหมือนถูกสะกด หันมามองแม่ของเขา แม่จริงเหรอ เสียงเขาเบาแต่ทุกคำเต็มไปด้วยความสั่นไหว แม่ผัวสะอึก มือของเธอสั่นเทาฉันแค่ไม่อยากให้ลูกแต่งกับเธอ เธอไม่มีฐานะไม่มีชื่อเสียงฉันเลย เธอกลืนคำพูดไว้ก่อนจะพูดต่อ ฉันผลักเธอเอง เสียงนั้นหลุดออกมาราวกับคำพิพากษา เงาเจ้าสาวยืนนิ่งน้ำฝนไหลผ่านแก้มเหมือนน้ำตา ฉันรอคำนี้มานานเหลือเกิน เธอปล่อยมือจากเจ้าบ่าว ทันใดนั้นแสงจากฟ้าผ่าฉายตรงลงมาที่เธอ ร่างของเจ้าสาวเริ่มโปร่งแสง เหมือนควันกำลังลอยออกจากร่าง เธอหันไปมองเจ้าบ่าวอีกครั้ง ตอนนี้ฉันไปได้แล้ว แต่ก่อนที่เธอจะหายไป ร่างของเจ้าบ่าวกลับก้าวตามเธอไป เขายิ้มให้เธอ ถ้าเธอไปฉันจะไปด้วย แม่ผัวร้องเสียงหลง ไม่ ลูกต้องอยู่กับฉัน แต่สายสิญจน์สีดำที่พันรอบขาของเธอกลับรัดแน่นขึ้น เสียงเหมือนโซ่เหล็กดังขึ้นจากใต้พื้น พระชราเงยหน้าขึ้น บาปของเจ้าไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆ เจ้าต้องอยู่ที่นี่เพื่อชดใช้ แม่ผัวกรีดร้องสุดเสียง พื้นหินเริ่มแตกเป็นรอยยาวใต้ร่างของเธอ แสงสีดำพวยพุ่งออกจากรอยแตก เสียงกรีดร้องของวิญญาณหญิงสาวอีกหลายคนดังตามมา ทุกคนในงานวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ประตูสวนกลับปิดสนิทเองราวกับมีมือที่มองไม่เห็นล็อกไว้ ในความมืดเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่าน กลีบดอกไม้ลอยลงช้าๆเหมือนฝนสุดท้ายของวัน พระชราเดินเข้ามากลางลานว่าง มือหนึ่งจับลูกประคำแน่นอีกมือยกเทียนที่ยังไม่ดับ เขามองไปยังซุ้มแต่งงานที่พังยับเยิน และกระซิบเบาๆ งานแต่งที่ไม่สมบูรณ์จะไม่มีวันจบ เสียงฝนค่อยๆเบาลง แต่ในเงาของซุ้มไม้ไผ่ที่หัก มีบางสิ่งขยับเงาในชุดเจ้าสาวที่ไม่หายไปจริง เธอยืนมองกลับมาด้วยดวงตาที่ไม่มีแสง และในมือยังคงถือช่อดอกไม้เหี่ยวเฉา กลีบสุดท้ายหล่นลงบนพื้น และเสียงเพลงแต่งงานก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังมาจากใต้ดินเสียงเพลงแต่งงานจากใต้ดินค่อยๆแผ่วลง เหลือเพียงเสียงสายฝนที่เริ่มหยุดตก กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นดอกมะลิที่หล่นเกลื่อนทั่วลาน แสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆส่องผ่านเมฆสีเทา พระชราเดินช้าๆไปที่กลางซุ้มแต่งงาน สายสิญจน์ในมือเริ่มกลับมามีแสงอุ่น เขาหยุดตรงที่กระจกเคยตั้งอยู่ บัดนี้มันแตกละเอียดเป็นผงแก้วที่สะท้อนแสงอาทิตย์ เธอได้พักแล้ว พระชราพูดเบาๆ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสงบ กลีบดอกไม้ที่ลอยอยู่ในอากาศค่อยๆล่วงลงสู่พื้น ราวกับธรรมชาติกำลังส่งเธอกลับสู่ความสงบหลังความเจ็บปวด แม่ผัวนอนนิ่งอยู่ตรงพื้น สีหน้าไม่เหลือความโกรธหรือความกลัวอีก เพียงน้ำตาไหลเงียบๆตามร่องแก้ม แสงทองสาดลงมาทาบบนตัวเธอเหมือนการให้อภัย เจ้าบ่าวค่อยๆลืมตาอีกครั้ง เขายังยืนอยู่ที่เดิม แต่ในดวงตามีเพียงความเศร้า เขามองหาผู้หญิงที่จากไป แต่เหลือเพียงสายหมอกบางเบาที่ลอยผ่าน เสียงลมหายใจของเขาสั่น ขอโทษที่ปล่อยเธอไว้ลำพัง พระชราวางมือบนบ่าของเขา เธอไม่ได้ไปไหน เธอกลับไปสู่ที่ที่ควรอยู่ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านฝนสุดท้าย สาดลงบนซุ้มดอกไม้ที่เหลือเพียงครึ่ง กลีบที่เปียกน้ำสะท้อนแสงระยิบ ราวกับรอยยิ้มสุดท้ายของเจ้าสาวคนนั้น เจ้าบ่าวยืนเงียบ เขาถอดแหวนออกจากนิ้วและวางลงบนเศษกระจก ถ้ามีอีกภพหนึ่งขอให้เราได้แต่งงานกันอย่างแท้จริง เสียงนกเริ่มร้องรับแสงเช้า ลมพัดเบาๆผ่านลานว่าง ดอกมะลิกลีบหนึ่งปลิวผ่านหน้าเจ้าบ่าว และตกลงบนพื้นตรงจุดที่เจ้าสาวเคยยืน พระชราเก็บสายสิญจน์และหันหลังกลับ ทิ้งไว้เพียงรอยสงบที่ปกคลุมทั้งลาน ไม่มีเสียงกรีดร้องอีก ไม่มีเงาในกระจกอีก เพียงความเงียบที่อบอุ่นเหมือนคำปลอบจากวิญญาณที่ได้พัก บนท้องฟ้า สายรุ้งบางๆเริ่มปรากฏเหนือซุ้มแต่งงาน เจ้าบ่าวมองขึ้นไปแล้วยิ้มจางๆ ราวกับรู้ว่าเธอกำลังมองตอบกลับจากอีกฟากหนึ่งของแสงนั้น